มาบอกดวงชาววันอังคารค่ะ 6-10 กันยายน 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันอังคาร พยากรณ์แบบภาพรวมค่ะ อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้น วันที่ 6 กันยายน ชาววันอังคารคุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ความสุขเล็กๆได้บังเกิดขึ้นในหัวใจของคุณวันนี้ มันเป็นความ นิ่งสงบในจิตใจ คุณรู้สึกว่า ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเกี่ยวกับเรื่องการเงิน คุณรู้สึกมีความมั่นคงขึ้นแล้ว อาจจะเพราะ มีบุตรบริวารเขาทำมาหากินได้ มีเงินของตัวเองได้ในคนเป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าลูกหลานบริวาร ซื้อของขวัญมาฝาก เอาใจใส่ดูแลคุณอย่างนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึก ภาคภูมิใจดีใจในวันนี้ กับสิ่งที่คุณได้รับ เป็นวันดีๆนะคะ ขอให้เรามีพลังงานดีๆ สิ่งดีๆก็จะรายล้อมรอบตัวเราค่ะ มาถึงวันที่ 7 คุณได้ไพ่8เหรียญชาววันอังคาร คุณเป็นคนขยันค่ะ วันนี้ อะไรก็เลย ดีไปหมดเรื่องการเงิน เรียกว่าทำมาค้าคล่อง มีอาชีพเฉพาะตัว มีความรู้เฉพาะตัว แล้วคุณก็ขยัน ผลตอบแทน ผลตอบรับ ก็งอกเงยตลอดทั้งวันค่ะ เรียกว่าเงินเข้า ช่วงขาเข้าของการเงิน มีแล้วมีอีก มีเพิ่มพูนค่ะ การเงินดีตลอดทั้งวันนะคะ ในคนทำมาค้าขาย คนทำงานประจำก็มีรายได้จ็อบ รายได้พิเศษเพิ่มขึ้นมาค่ะ นับว่าเป็นความ โชคดีด้านการเงินค่ะ ด้านความรักก็มั่นคงดีค่ะ ยังไม่มีอะไรแปรเปลี่ยน ปัญหาไม่มีค่ะ ไม่มีดาบในวันนี้นะคะ วันที่ 8 ค่ะ ชาววันอังคารคุณได้ไพ่เดอะสตาร์ ความหวังความฝันที่เคยคิดไว้ วันนี้สำเร็จตามนั้นแล้ว คุณมีความสุข ทุกคนมีความฝันค่ะ จะฝันเล็กฝันใหญ่ เมื่อเราได้สิ่งนั้น เราก็เป็นสุขค่ะ วันนี้ชาววันอังคารก็เหมือนกัน สิ่งที่คุณหวังไว้ เป็นไปตามที่คาดหมายนะคะ ความรักก็ราบรื่น ทั้งคนโสดคนมีคู่ค่ะ กิจการการงานก็เป็นไปด้วยดี มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ เป็นวันที่สมหวัง มีความสุขค่ะ ใครขอพรอะไรก็ได้ตามนั้นค่ะวันนี้ มาถึงวันที่ 9 นะคะ ชาววันอังคารคุณได้ไพ่4ถ้วย ไม่ได้ดังใจตามที่หวังไว้ ทุกความไม่พอใจคือความทุกข์ค่ะ เราทุกคนจึงควรฝึก จิตใจ ให้เราพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ พอใจกับสิ่งที่เรา ได้มา ได้วันนี้ 100 ก็ดีกว่าไม่ได้ ได้วันนี้ 50 บาท ก็ดีกว่าไม่ได้ ให้พอใจทุกอย่างที่เรามีอยู่ค่ะ แล้ว ความทุกข์ก็จะหายไป ถ้าเราเจ็บป่วยวันนี้ อ๋อ เราก็รู้แล้ว ว่าเราป่วย วันข้างหน้าก็จะได้ดูแลสุขภาพ เราแค่เปลี่ยนความคิด ชีวิตก็จะเปลี่ยนค่ะ พอใจกับสิ่งที่เรามีเราเป็น ความทุกข์ก็จะหายไปนะคะ วันที่ 10 กันยายน ชาววันอังคารคุณได้ไพ่ราชินีเหรียญค่ะ วันนี้การเงินมั่นคงมั่งคั่ง ใครบางคนอาจจะซื้อหา ของหรูหราราคาแพงสำหรับตัวเองนะคะ ก็ขอให้มีความสุขค่ะ เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งของชาววันอังคารค่ะ สิ่งที่ต้องการสำเร็จสมหวัง คุณมีความมั่นคง ด้านการเงินแล้วก็ความรัก แล้วก็จิตใจเป็นปกติค่ะ ไม่ร้อนรุ่มกระวนกระวาย พลังงานของชาววันอังคาร 5 วันนี้ดีมากๆนะคะ แม่หมอนำมาบอกเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ ทั้งกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชม ขอบคุณช่อง YouTube ที่ให้โอกาส สื่อสารกับคนทั่วโลกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ